สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในโลกของเราตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงสิ้นสุดยุคพรีแคมเบรียน ต่อจากเรื่องการกำเนิดเอกภพ การกำเนิดดวงอาทิตย์และโลก และจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ได้ลงไว้ก่อนหน้า หวังว่าผู้ชมจะได้รับความรู้และความบันเทิงจากการรับชมนะคะ จากปรากฏการณ์บิ๊กแบง นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาวิวัฒนาการของโลก โดยแบ่งย่อยช่วงเวลาของการก่อตัวของโลก และสิ่งมีชีวิต เพื่อความสะดวกในการศึกษาและวิวัฒนาการ เป็นสี่บรมยุคคือ หนึ่ง บรมยุคฮาเดียน สอง บรมยุคอาเคียน สาม บรมยุคโพรเทโรโซอิก และ สี่ บรมยุคฟานาโรโซอิก เนื่องจากยุคแรกเริ่มของโลกกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นการจัดระบบระเบียบของวัสดุหรือแร่ภายในเนื้อโลก และการปรับแต่งพื้นโลกเป็นส่วนใหญ่ ทำให้เป็นยุคที่ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตโดดเด่น และใช้เป็นหลักฐานด้านธรณีวิทยาได้น้อย นักวิทยาศาสตร์จึงเรียกสามยุคคือบรมยุคฮาเดียน บรมยุคอาเคียน และบรมยุคโพรเทโรโซอิกรวมกันว่าอภิมหาบรมยุคพรีแคมเบรียน อย่างไม่เป็นทางการ ในทางธรณีวิทยาอภิมหาบรมยุคพรีแคมเบรียน เป็นมหายุคเริ่มแรกสุดของโลก ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่โลกเกิดขึ้น สี่พันหกร้อย ล้านปีมาแล้ว จนถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน ซึ่งหากเทียบกับอายุของโลกนับตั้งแต่เกิดขึ้นมา ช่วงเวลาของอภิมหาบรมยุคพรีแคมเบรียนคิดเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอายุทั้งหมดของโลก และแต่ละในช่วงเวลามีการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการของโลกแตกต่างกันไป หนึ่ง บรมยุคฮาเดียน ยุคแรกเริ่มของการกำเนิดโลก ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ สี่พันหกร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ล้านปี เมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน โลกมีอุณหภูมิสูงมาก โลกทั้งใบมีสถานะเหมือนแมกมา ต่อมาแมกมาภายในโลกเกิดการแยกชั้นตามความหนาแน่น ผิวนอกเริ่มเย็นตัวเกิดการปะทุของภูเขาไฟจำนวนมาก ได้แมกมาสีเข้มจัดหรืออัลตราเมอฟิก และเย็นตัวกลายเป็นหินโคมาไทต์ บรรยากาศถูกปกคลุมอย่างหนาแน่นด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ มีเทน ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และไอน้ำที่ปล่อยออกมาพร้อมกับการปะทุของภูเขาไฟ สี่พันสองร้อย ล้านปีก่อนแผ่นเปลือกโลกเย็นตัว และแร่ตกผลึกเป็นของแข็ง ถือเป็นแผ่นเปลือกโลกไอน้ำในบรรยากาศควบแน่นเป็นฝน และละลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงสู่พื้นผิว และถูกกักเก็บไว้บนพื้นผิวโลกอยู่ในรูปของหินปูน หินโดโลไมต์ และสารตั้งต้นของสิ่งมีชีวิต เมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อนเริ่มเกิดมหาสมุทร โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าน้ำมีต้นกำเนิดมาจากการปะทุของภูเขาไฟ แต่บางแนวคิดเชื่อว่าน้ำอาจมาจากดาวหาง ซึ่งมีองค์ประกอบเป็นน้ำแข็ง มีเทน แอมโมเนีย คาร์บอนไดออกไซด์ และเศษหินปะปนกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ายุคนี้เป็นยุคที่กำเนิดสารตั้งต้นสิ่งมีชีวิตคือกรดอะมิโนที่เกิดจากการรวมตัวกันของธาตุต่างๆที่มีในบรรยากาศ สอง บรมยุคอาเคียน ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ สามพันแปดร้อย ไปถึง สองพันห้าร้อย ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกเกิดการหลอมละลายบางส่วน หินแข็งเริ่มเกิดกระบวนการผุพัง บนพื้นทวีปกลายเป็นตะกอน ซึ่งโดยส่วนใหญ่พบเป็นตะกอนทะเลลึก ซึ่งเป็นตะกอนขนาดเล็ก เช่นโคลนและทรายสกปรก สสารต่างๆประกอบตัวกันเป็นต้นแบบสิ่งมีชีวิต และพัฒนาจนเกิดสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอาเคียแบคทีเรีย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับแบคทีเรียที่ดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย เช่น เค็มจัดและร้อนจัด ซึ่งเชื่อว่าเป็นสภาพแวดล้อมของโลกในยุคเริ่มแรก ปัจจุบันยังสามารถพบอาเคียได้ตามแนวสันเขากลางมหาสมุทรต่างๆ สามพันห้าร้อย ล้านปีก่อน เกิดเซลล์โปรคาริโอที่ไม่มีนิวเคลียส ดำรงชีวิตด้วยสารเคมีที่ปะทุมาจากภูเขาไฟและน้ำพุร้อนใต้มหาสมุทร สามพันสี่ร้อย ล้านปีก่อน น้ำฝนที่ตกขังบนแอ่งที่ราบไหลรวมตัวกันกลายเป็นทะเล สิ่งมีชีวิต เช่น แบคทีเรียสีเขียวไซยาไนแบคทีเรียสร้างคลอโรฟิลล์ และใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อุดมสมบูรณ์ในอากาศขณะนั้นมาสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสง และปล่อยก๊าซออกซิเจนสู่บรรยากาศ ก๊าซออกซิเจนบางส่วนลอยขึ้นสู่บรรยากาศชั้นสตราโทสเฟียร์ แตกตัวและรวมตัวเป็นก๊าซโอโซน ช่วยห่อหุ้มโลกและป้องกันอันตรายจากแสงอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ทำให้สิ่งมีชีวิตเริ่มอพยพขึ้นมาอาศัยอยู่บนบกได้อย่างปลอดภัย สิ่งมีชีวิตที่ปรากฏในบรมยุคอาเคียนคือเซลล์โปรคาริโอตที่ไม่มีนิวเคลียส อาเคียแบคทีเรีย และแบคทีเรียสีเขียว หรือไซยาโนแบคทีเรีย ต่อมาในช่วง สองพันหกร้อย ล้านปีก่อน ปริมาณน้ำในมหาสมุทรเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบัน สาม บรมยุคโพรเทโรโซอิก ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน โลกเย็นตัวลง และเกิดยุคน้ำแข็ง หลายครั้งในทุกๆหลายร้อยล้านปี แผ่นเปลือกโลกมีการผุพังจนเกิดตะกอน และมีการพัดพาตะกอนจากพื้นทวีป ลงสู่มหาสมุทรทำให้ชายฝั่งเริ่มตื้นเขิน สิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรแพร่พันธุ์เพิ่มขึ้น จนต้องมีวิวัฒนาการขึ้นมาบนบก สองพัน ล้านปีก่อน หินคาร์บอเนตพบมากในมหาสมุทร รวมทั้งเกิดสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสโตรมาโตไลต์ตามแนวชายฝั่ง ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปีมาแล้ว โปรแคริโอตเริ่มพัฒนามาเป็นยูแคริโอตในช่วงยุคคาลิมเมียน และช่วง แปดร้อย ล้านปีก่อน เกิดสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านปี สิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางวิวัฒนาการ ในยุคพรีแคมเบรียน สภาพแวดล้อมบนบกยังไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จึงอาศัยอยู่ในน้ำ และยังไม่มีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนบกอย่างแท้จริง จากหลักฐานทางชีววิทยา สิ่งมีชีวิตในยุคนี้ประกอบด้วย หนึ่ง สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดเล็ก สอง แบคทีเรียโบราณ อาเคียแบคทีเรีย สาม แบคทีเรียสีเขียวแกมน้ำเงิน ไซยาโนแบคทีเรีย สี่ สโตรมาโทไลต์ ห้า สิ่งมีชีวิตในกลุ่มเอเดียคารันไบโอตาเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์กลุ่มแรกๆ ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีรูปร่างหลากหลายเช่นคล้ายใบไม้คล้ายหนอน และคล้ายแมงกะพรุนและฟองน้ำ จนถึงปลายปลายบรมยุคโพรเทโรโซอิกของอภิมหาอายุคพรีแคมเบรียน สิ่งมีชีวิตมีการสร้างส่วนที่เป็นเปลือก ซึ่งกลายเป็นฟอสซิลที่เห็นในปัจจุบัน เริ่มมีการเพิ่มความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตบางชนิดเกิดการสูญพันธุ์ เมื่อมีหลักฐานสัตว์เปลือกแข็งปรากฏขึ้นครั้งแรก เป็นอันสิ้นสุดอภิมหาบรมยุคพรีแคมเบรียน ซึ่งกินเวลายาวนานถึงประมาณ สี่จุดศูนย์หก พันล้านปีสำหรับคลิปนี้ขอพักไว้แค่นี้ก่อน เพราะเกรงว่าจะยาวเกินไปทำให้น้องๆเบื่อ ถ้าสนใจขอให้ติดตามในคลิปหน้า ซึ่งจะเริ่มเข้าสู่ยุคที่สิ่งมีชีวิตต่างๆ มีวิวัฒนาการอย่างมากและรวดเร็วน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ